สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับดูบอลกับเตย วันนี้เราก็มาคุยหลังเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลค่ะ คืออยากจะถามทุกคนว่า <laughs> มีใครเป็นเหมือนเตยบ้างไหมที่แบบก่อนดูเกมใหญ่อะคือเราจะตื่นเต้นมากเลยเว้ยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแมนซีอาร์เซนอลเชลซีไม่ว่าจะเป็นแมนยูก็ตามอะคือมันกลัวแพ้อะคือแบบไม่อยากให้ทีมแพ้อะโอเค งั้นเรามาเริ่มด้วย 11 ตัวจริงของหงแดงในวันนี้กันค่ะ เริ่มด้วยพ่อหมีนะคะอาริซอนเบเกอร์กองหลัง แบ็คขวาเป็นโซบอสไลอีกครั้งหนึ่งนะคะ โคนาเต้ ฟันไดเคอร์เคส กองกลางเป็นกาเฟนเบิร์ก แม็กอลิสเตอร์ เวียสนะคะ แล้วก็กองหน้าเป็นซาร่ากาโปเอกิติเก้ค่ะ วันนี้เป็นอีกนัดนะคะที่โซบอสไลเล่นแบ็คขวาต่อจากนัดที่แล้ว ซึ่งนัดที่แล้วอะเล่นดีมากแล้วก็ได้ Man of the Match ด้วยนะ เริ่มเกมมาค่ะ 3 นาทีแรกอะคืออาร์เซนอลอะ press สูงมาก และเราอะจ่ายบอลกันไปจ่ายบอลกันมาด้านหลังอีกแล้ว คือเป็นสิ่งที่แบบไม่ชอบเลย ซึ่งอาร์เซนอลอะเข้าบอลไวมากๆนะคะ และเราอะก็แก้ไม่ออกต้องแบบส่งบอลคืนให้อาริซอนอะเพื่อจะเตะทิ้งออกไปหลายลูกเลยนะคะ ก็เป็นเกมที่น่าหงุดหงิดอีกแล้วนะ ช่วงแรกนี้กว่าจะมีโอกาสยิงครั้งแรกอะค่ะ ต้องรอถึงนาทีที่ 12 เลยนะ ซึ่งฝั่งที่ได้โอกาสยิงก่อนก็คือฝั่งของลิเวอร์พูลค่ะ กักโปเนี่ยเลี้ยงมาทางซ้ายนะ ตัดเข้าในนิดนึง แล้วก็ยิงเป็นแบบลูกเก่งอะแต่คราวนี้ยิงออกข้างไปค่ะ เกมนี้นะคะเวียตส์เนี่ยมีข้อผิดพลาดหลายครั้งมากเลยนะ เท่าที่เราดูเนี่ยประมาณ 5-6 ครั้ง อย่างครั้งแรกเนี่ยก็คือจ่ายพลาดนะคะ แล้วก็โดนดักได้กลางสนาม ครั้งที่2เนี่ยเป็นลูกที่ได้ส้มหล่นค่ะจากอาร์เซนอลเนี่ยจ่ายเสียนะคะ เราน่าจะฉวยโอกาสแบบให้ทีมได้นะ อย่างน้อยก็แบบมีโอกาสยิงอะ่ะ แต่เราก็ไม่มีโอกาสยิงนะคะ คือเหมือน รู้อะว่าเขาอะอยากส่งอยากรีบเล่น แต่มันก็ยังมีความผิดพลาดอยู่ แล้วก็ครั้งที่ 3 ค่ะ กาเวนเบิร์กเนี่ยเหมือนเตะสกัดออกมาเตะยาวมาให้นะคะ แล้วคือถ้าเวียดเนี่ยทำได้ดีกว่านี้แบบเบียดแย่งชนะเราก็น่าจะแบบได้บุกแต่คือเบียดแย่งก็แพ้ตรงกลางสนามแล้วก็ไม่ได้บุกนะคะ ครั้งที่4เนี่ยนาทีที่ 26 เราได้ฟรีคิกค่ะ เป็นแบบเฮ้ยเกมเราสู้ไม่ได้อะลูกตั้งเตะก็น่าจะแบบมีประโยชน์กับทีมบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เปิด ออกหลังไปเลยจ้า คือแบบอะไรวะ เป็นป้าเวลาดูแล้วแบบเฮ้ยเล่นเร็ววะเนี่ย คือแบบหูใจเลยวะเนี่ย คือเฮ้ยราคา100 กว่าล้านปอนด์นะเว้ยแบบเฮ้ยนัดที่3แล้วนะเว้ย ยังไม่ดีขึ้นอีกหรออะไรอย่างเงี้ย คือเราอะเห็นความตั้งใจนะ รู้ว่าเขาอยากทำอะไรแต่ผลลัพธ์อะมันยังไม่ดีกับทีมเท่าที่ควร ก็ต้องรอนัดต่อไปค่ะ ว่าหลังจากกลับมาจากทีมชาติเนี่ยเผื่อว่าเวียตอะจะค่อยๆปรับตัวแล้วก็เล่นเกมได้เร็วขึ้นสักจังหวะหนึ่งอะ ก็หวังว่าเขาจะปรับตัวให้เข้ากับเกมเร็วในอังกฤษได้มากขึ้นนะคะ เกมนี้โอกาสยิงกันน้อยมากนะทั้งสองฝั่งเลย กว่าจะมีโอกาสยิงแบบจะๆอีกที่เนี่ยไปนู่นเลยค่ะนาที 83 เป็นจังหวะที่โจนเนี่ยเลี้ยงมากลางสนามนะคะ แล้วก็ซูบิเมนดี้เนี่ย ทำฟาวล์โอ้ก็ค่อนข้างไกลอยู่นะลิเวอร์พูลได้ฟรีคิกระยะประมาณ 32 หลาค่ะ ซึ่งแบบกลางกลางประตูเลยนะ ก็มีคนที่ยืนอยู่กับบอลเนี่ย ตอนแรก 4 คนก่อน มีซาร่ากักโป โซบอสไลฟานไดและฟานไดก็เดินออกมา ก็เหลืออีก 3 คนก็ประมาณว่าแบบคุยกันอะเอ้ยใครจะยิงใครจะยิงอะไรประมาณอย่างเงี้ย แบบยังไงดี แล้วกักโปก็ถอยออกมา ซาร่าถอยออกมา สุดท้ายโซบอสไลเป็นคนยิงค่ะ เอาจริง ๆ นะ เราอะไม่คิดว่ามันจะเข้า คือคิดว่าแบบไปนู่นเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ สรุปโซบอสไลวิ่งมายิงด้วยขวา ลูกแบบข้ามกำแพงอย่างงี้ เช็ดเสาในเข้าไปโหโคตรสวยอะแล้วยาพุ่งมาปัดยังไงก็ไม่ทันค่ะ แบบหมดสิทธิ์รับเลยนะคะลิเวอร์พูลนำไปแล้วค่ะ1-0 หลังจากโดนนำเนี่ยนอนก็พยายามบุกหนักเลยนะ หวังจะทำประตูตีเสมอให้ได้ แต่ก็ทำไม่ได้ค่ะ จบเกมลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลไป 1-0 เก็บเพิ่มอีก 3 แต้มนะคะ คะแนนรวมเป็น 9 แต้มเต็มจาก 3 นัดโห perfect score เนอะ ใครจะไปคิดเนอะเราก็ไม่คิดว่าจะ <laughs> ชนะอาร์เซนอลนะ เอาจริงๆ เราคิดว่าเออ เสมอก็โอเค เออ แต่ก็ไม่คิดว่า จะชนะได้ ถ้าดูดูแล้วอะ นัดที่แล้วอะนัดเจอนิวอะ มันลุ้นกว่านี้อีกอะนัดเนี้ยนอนเพราะว่าอาจจะมีตัวเจ็บหลายตัวนะคะ อาจจะส่งผลกับทีมเยอะอยู่นะ ก็หลังจบเกมค่ะโซบอสไลเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่า แบบเฮ้ย finally อะถึงเวลาของโซบอสไลสักทีนะคะ หลังจากที่แบบฝึกยิงฟรีคิกมาตลอดเลยอะแต่แบบมันก็ไม่แต่เขาก็คือไม่ได้โอกาสยิงเลย เพราะว่าเทรนต์อะยังอยู่นะคะพอเทรนต์อะออกไปแล้วอะก็แบบเฮ้ย yes finally it's my time ก็ถึงเวลาที่สุดหล่อเนี่ย เราจะเฉิดฉายเนาะ แต่จริงๆแล้วอะแบบเขาก็บอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านๆมา ไม่ได้ฝึกยิงฟรีคิกเลยเว้ย คือแบบตอนที่ฝึกยิงอะ ฝึกยิงมานานมากแล้วอะจนแบบช่วงหลังๆเนี่ยไม่ได้ฝึกยิงฟรีคิกระยะไกลๆนะ ก็คือยิงแต่แบบระยะใกล้ๆ ซึ่งเขาก็บอกว่าการยิงแบบยิงไกลกับยิงใกล้เนี่ย มันใช้เทคนิคในการยิงต่างกัน แล้วโซโบก็บอกอีกนะคะว่าแบบเขาอะรู้ว่าเขาจะต้องยิงให้มันแรงๆ แรงเข้าไว้ เพราะว่าเลยา มันเก่งเว้ย ก็แบบเหมือน ชอบพุ่งมาปัดชอบเซฟลูกแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็แบบลูกเนี้ย โดยรวมแล้วคือแบบทั้งน้ำหนักและทิศทางแบบโห perfect มากอะไม่มีโกลที่ไหนแม่งบินมาปัดถึงได้แน่นอน สถิติของโซบอสไลในวันนี้นะคะ ก็คือ 1 ประตูซึ่งเป็นประตูชัยของทีมด้วย ชนะลูกกลางอากาศ 100%ชนะการปะทะ 100%เช่นกัน สกัดได้ 2 ครั้งค่ะ โดนเลี้ยงผ่านเนี่ย แค่ครั้งเดียวนะจาก 3 ครั้ง เคลียร์บอลอ่ะ 6 ครั้ง จ่ายสำเร็จ 92%ค่ะ มีคนบอกว่าโซบอสไลอ่ะ เป็นแบบเจอหลาดกับชาติมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเว้ย <laughs> คือเอาไปอยู่ตรงไหนก็เล่นได้แล้วก็เล่นดีด้วยนะคะ เห็นไหมว่าจากที่เราบ่นไปทุกอย่างก็เห็นผลเนาะเหมือน นักเตะอาจจะรู้คือ ไม่ยังไงดีอะเราอะแม่งเป็นแค่ตัวกระจิบกระจ้อยอะ คือพวกนักบอลนะมันก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันมีข้อผิดพลาดตรงไหนกันบ้างเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจุดไหนควรปรับมีแบบ นักวิเคราะห์หลังเกมอะไรแบบนี้เราเห็นแล้วค่ะมันว่านัดเนี้ยกองหลังอะปรับปรุงมาดีคือซ้อมมาดีแล้วก็เล่นได้ดีทุกคนเลยนะไม่มีข้อผิดพลาดเลยคือมีผิดพลาดแบบเล็กๆน้อยๆแต่มันแบบให้อภัยได้เพราะเราเก็บคลีนชีทได้ในครั้งในนัดนี้นะคะเนี่ยมาดูกันทีละคนเลยอย่างแบบเคอร์เคสอะค่ะแม้จะวิ่งตามมาดูเอเก้ไม่ค่อยทันแต่ก็คือเขาอะรู้ว่าความเร็วอาจจะเป็นรองก็เลยไปแบบไปดักจังหวะสุดท้ายเอาแทนนะแบบสกัดได้แบบถูกที่ถูกเวลา แม้จะแบบเสียเต็มมุมแต่ไม่เสียประตูมันก็ยังดีกว่าอย่างโคนาเต้ค่ะกลับมาคืนฟอร์มอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่นัดที่แล้วอะเล่นไม่ดีเลยนะแต่ โดนเปลี่ยนตัวออกท้ายเกมเพราะว่าแบบเจ็บนะคะไม่รู้เลยว่าจะเจ็บนานหรือเปล่านะฟานไดค่ะฟานไดนี่ขาดไม่ได้อะคือลูกกลางอากาศไว้ใจกัปตันได้เสมอแล้ววันนี้ลูกเตะมุมอาร์เซนอลอะทำอะไรเราไม่ได้เลยค่ะเมื่อกองหลังเล่นดีค่ะกลายเป็นกองหน้าค่ะวันนี้ที่ค่อนข้างน่าผิดหวังนะวันนี้แบบไม่มีความน่ากลัวเลยแล้วก็โอกาสยิงน้อยมากๆอาจจะเป็นเพราะมัน ยังไงดีอะกองกลางเราอะเราว่ามันยวบอะมันเหมือนกับสู้นอนไม่ค่อยได้อะแล้วทำให้กองหน้าบอลมันไปไม่ถึงกองหน้าหรือว่าพอกองหน้าได้บอลอะคือนอนประกบเข้ามาเร็วมากนะคะ แบบเหมือนไวกับเราไวกว่าแบบนักเตะเราหนึ่งจังหวะตลอดเลยอะ อย่างซาร่าอย่างเงี้ยก็โดนแบบประกบติดเอกิติเก้เนี่ยก็โดนประกบติดตลอดเวลาทำอะไรแทบไม่ได้เลยวันนี้ค่ะอาเน่สล็อตอะเปลี่ยนตัวถูกคนอีกแล้วโจนที่ลงมาแทนแม็กอาลิสเตอร์นี่คือมีส่วนกับเกมแบบโอ้โหเกมดีขึ้นมาเลยอะเกมเร็วขึ้นนะคะบุกได้มากขึ้นแล้วก็เป็นคนเรียกฟาวให้ทีมได้ประตูชัยด้วยค่ะอีกคนนึงที่พูดไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือโจโกเมสลงมาแทนโคนาเต้ท้ายเกมที่เจ็บไปนะคะ สกัดบอลทิ้งได้แบบ 2-3 ลูกแล้วก็เหมือนตอนที่นอนสวนมาแล้ว ปาดเข้ากลางมาโกเมสก็คือเตะทิ้งดักได้ก่อนกองหน้าอาร์เซนอลนะคะทำให้เราไม่เสียประตูในช่วงท้ายเกมโอ้อีกอย่างหนึ่งที่จะบอก วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่ตลาดช่วงซัมเมอร์จะปิดนะคะเราก็หวังว่าอย่างน้อยเราจะปิดดีลได้สักหนึ่งคนเนาะ อยากได้มากเลยเกฮี คือโคนาเต้ก็เจ็บท้ายเกมไปแล้วไม่รู้ว่าจะเจ็บหนักไหมก็แบบขอให้ได้ทีเฮ้อเกฮีรอมานานแล้วอะส่วนอีแซกอะเราว่าคือได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมั้ง ถ้าเขาบังคับเราให้จ่าย150 ปอนด์อะ150 ล้านพาวเราว่ามันแพงเกินไปอะค่ะแล้วสุดท้ายนะคะอาเน่สล็อตเนี่ยก็คือให้สัมภาษณ์ว่าแบบคือลิเวอร์พูลเนี่ยมีแผนสำรองตลอดนะแผน B แผน C คือทีมงานอะทำงานกันอย่างแบบอย่างหนักมาหลายเดือนที่แบบซุ่มมองดูนักเตะว่าคนไหนแบบ จะเหมาะกับแผนของอาเน่นะคะ คือเขาก็บอกค่ะแบบมาคอยดูกันหรือกันว่าแบบเอ้ยวันสุดท้ายเนี่ย เราจะได้นักเตะใหม่อีกไหม คือตัวเขาเองเขาก็ยังไม่รู้นะ แต่เขาก็บอกว่าถ้าไม่ได้เนี่ย มันก็อาจจะเป็นแบบเมื่อเดือนมกราหรือปีหน้า แล้วก็มีแบบสัมภาษณ์ติดตลกนิดนึงนะ ก็บอกว่าแบบถ้าอยากรู้ข่าวการซื้อขายนักเตะ อย่าลืมไปติดตามฟาบริซิโอโรมาโนหรือกัน <laughs> ตลกเนาะแต่โรมาโนมันข่าวไวอะไวตลอดอะ Here we go อย่างเงี้ย คนก็ติดตามเป็นหลายล้านคนนะคะ ก็ จบไปแล้วนะคะกับคุยหลังเกมกับเตย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีความเห็นยังไงในนัดนี้ก็คอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นัดหน้าหลังเบรกทีมชาติค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย